แต้มก็ไม่มี
Putting an eye in the sky.
มาแล้วมาแล้วตัวเดียว
I came out of my drone.
ตัวเดียวก่อนไม่รู้นะดักนะ
My drone has been destroyed.
โอ้โหหลายตัว
กูเข้าอยู่ เทสอยู่เทสอยู่
เข้าในบ้านเลยเนี่ย จะดาว ดาวไหม เดี๋ยวมันนั้น เดี๋ยวนี้มา
ก็แตกก็แตก
ตาย
สวย
แต่มันโดดต้องโดดลงนะต้องไปไม่ได้แล้วนะโดดลงเลย ต้องไปแล้วต้องเข้าแล้วมันยิงกันอยู่มีอันตีไหม
มีพี่มี ไอ้หนึ่งหนึ่งแล้ว เอ้ยมันล้มหมด
ล้ม กระโดดฆ่าตัวตายเหรอ ได้จริงๆ
โอ้ฆ่าตัวตายเหรอได้แชมป์เฉย
<laughs>
ได้แชมป์แบบงงๆเหรอ พอท่อ
พอแต่ละ
ก็แตกสองร้อยนะน้อง
มันมีคนดู
ตอนนี้
มีคนดูอีกประเด็น
ก็แตกแล้ว
รถดาวหนึ่งแล้ว ดาว
ล้าง
ด้านนอก ดาว
ตายแล้ว
อีกตัวอยู่ไหนอะ
แล้วคนอื่นใช่ไหมอยู่ในบ้านในบ้านในบ้าน
ล้างข้างหลังเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ขึ้นปีนด้านบนหลังคา
ไหน
แล้วถอยทำไม
ผมบอกเลยนะผมต่อให้
บอกเลยนะผมต่อให้
โอ้โหวิงแมนทุกตัวเลยอยู่แถวนั้นอ่ะผมบอกเลย นี่แหละสาเหตุที่เอาเดบเนนมา
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้มี
อ่ะ
ตรงนี้มีเหรอ
เออ
เอาดิเอาดิ
หาหน่อยดิไม่รู้อยู่แถวไหนหลังหินนี้หรือเปล่าวะ
เห็นเปล่าข้าง35นี้
ไม่รู้อยู่ไหนอะได้ยินเสียงอะ
นี่เปล่านี่ข้างบนนี่เปล่า
ไม่มีมันเคลียร์
เออ อ่ะตรงไหนวะ มี
Oh, baby, a triple!
เสียง
อันนี้เจอแล้วอยู่หน้ากูวันตีนะอันตีนะ
เห็นไหม
เออ
อันตีนะอยู่ตรงนั้น นั่นแหละ
Got one of them here.
ดาวหนึ่ง
I downed one.
เอาไงล่ะ
กูแตกกูจะแตก
เอาไงล่ะ ปาระเบิดอัดเข้าไปเนี่ย
ขึ้นน้ำมันนะ
พี่นนท์ แตกแบบเรียวแนนพยา
เฮ้ยมันเกาะขาวอ่ะมันเกาะขาวอ่ะเอาได้ปะ
เอาได้เอาได้
มันโดนไล่มามันโดนไล่มาเราดักยิงเลย
นี่ไงมาหาผมตัวนึง
ตัวหลังเกาะขาวนะตัวหลังอ่ะ ตัวหลังตามไป ตามเลย
ไอ้เหี้ยลากเมาส์จนสุด
ตามเลยตามเลย
ไอ้พี่
วิ่งนำผมไปวิ่งนำผมหน่อย จะดาว
นั่นหนึ่ง
ได้ตัวนึงอ่ะ
เราก็มี
พี่เห็นมาพี่เห็นมา
อยู่นี่นะ
ที่จะไปมาที่จะไปมา
รีบไปเลยเออไหนเนี่ย
มีคนวิ่งอยู่
เอาเลย
โอ้ยครบเลย โยนระเบิดสู่กู
เป็นวัดสันอ๋อที่นี้นี่เอง จะดาว กอแตก เยอะเลย
โอเค
อันตั้มมีอันตีไม่เกิน โยนไปเลย
เมาเนี่ยโอ้ย พี่ฮิจิวหน่อยฮิจิวหน่อย
จะดาวหนึ่งจะดาวหนึ่ง จะดาว
ได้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 
วัดสันนะ ดาวหนึ่ง
เอาละ
วัดสันวัดสันนะผมดาวมีคิวไหม
เอาสอง
หมดมีคิวไหม
ตายหมดตายหมดฮิจิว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  ฮิจิวพี่ฮิจิว
เหมือนผมจะมีนะ
เออ คนมีล้ม ไม่ดีเท่าไหร่ ใช่ไหม ผมหาบทกลับไป
นี่มีคนมีคนมีคน
อะไร
ไปไอ้ตาไปอ้ามึงอย่าเป็น
อ่ะเปิดอันตีเลย
อุ้ยนี่มัน
ไหน
โอ้ย
จะดาวนะ
ตัวไหนจะดาว
ไม่รู้ตัวไหนแล้ว
มีคนยิงผมอยู่หลังพี่ มีคนยิงผม
จะดาวสองเลย
ไป
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
โอ้
ดาวสอง
สวยสวย
ดาวหมด
พี่มีที่ใหม่มาที่ใหม่มายิงผม
ตลับคอเลยตลับคอเลยตลับคอเลย
โอ้ยเนี่ยนะมีคนเสือกอีก
ใจเย็นนะ
อย่าเพิ่งพี่ใจเย็น พี่ขวามือพี่
เออดูจะแตกแล้วอ่ะ
จะทำ
ใช่ใช่ไง
นั่นมันยึดแล้ว กูเก็บ skill อยู่นะ
โอ้ยผมโดนจริง กำลังเอาแดช
โอ้โหสองเท่า
มาสองละตัวท้ายตัวท้ายคนลูกตัวท้าย
ด้านหลัง
อืม
แตก
ดาวว่ะ
สวย
แล้วเราเคยบอกเลย
ไม่ตัดเหรอตะ ชุบเลยชุบเลยเดี๋ยวกันนะ เพียงก้อนนะเพื่อน
โอ้ยไอ้เมย์จะตาย
หาไม่เจอเว้ย อ้าวไม่ตัดเหรอตัวดิ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ทำไมมึงเอาแต่พวกกูไว้ไอ้เหี้ย ใจเย็นใจเย็นเงี้ยไว้
มันปั๊มอยู่ปั๊มอยู่แถวเนี้ย
นี่นี่ อ้าวยิงไม่โดนเลย คนละที่นะคนละที่นะ
นี่ไง นี่อยู่นี่อยู่นี่ก่อแตกก่อแตก
ถอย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 เข้ามาถอยเข้ามา มีตัววิ่ง
ล้มหนึ่ง
คนละที่คนละที่นะ
ตัวนี้ล้ม
That's one step closer.
ไอตัวนี้ตัวจุบเผื่อนี่หว่า
ไม่แน่ใจ ไอ้ตัวนี้ก็แตกก็แตกแตก
ไอ้ตาเจ็บกว่าฝ่ายนะมึง
ตัวนี้ก็แตกตัวนี้ก็แตกตัวนี้ก็แตก
เข้าเลย ทำแรงเลย
มิตี้เติร์ดมิตี้เติร์ดมิตี้เติร์ด
เข้าเลยเข้าเลยเข้าได้ไหม
Getting my eyes in the sky.
อ๋อ
เนี่ยถ้าเราเก็บสองตีนี้ได้เลย
โดนไฟโดนไฟขอไปหนึ่ง ลงด้านล่างโดนด้านล่าง ผมโดนธนูไฟอ่ะ
ผมรับด้านล่างผมรับด้านล่าง
โดนธนูไฟอ่ะ
ไอ้ ไอ้เหี้ยตัวด้านล่างจะแตก โอ้โหจะแตกจริงๆ
ดาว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  ชุบได้ชุบได้ชุบได้
เดี๋ยวจะไม่ขอหลัง
ชุบเลยชุบเลย ขอปั๊มปั๊ม
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
ได้อยู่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 
เจอกันดิ
Signaling my drone.
ขอทองนะ
ขอปั๊มนึงปั๊มนึงขอปั๊มนึงเมื่อกี้เพื่อนมันขอม่วงนะที่ล้มอะ
ขอแต่นะ
เพื่อนมันขอม่วง
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวหน้ากู
เดี๋ยว
จะดาวจะดาวไม่ลงนะ
สวย สายล่างนี้ยังไม่เคลียร์นะ
อืม
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไอ้ตั้มเหยียนตีไหมมึง
กูปั๊มอยู่81
ใจเย็นใจเย็น
นี่
<laughs>
แบบไปล้ม
จะตายสวย
Is cracked. Hold on.
ดูโคดี
อยู่นี่ไหน เอาข้างๆก่อนเอาข้างๆก่อนเอาข้างๆก่อน
โดนเจ็บ
ไฟใครอ่ะ
ไม่ใช่ไฟผมไม่ใช่ไฟผม
เอาข้างๆนี่ก่อน
อ่ะพี่จินต่อแดงแล้วพี่
ตาย
I broke an enemy shield.
ฮะ อ๋อ
Yeah,
ผมได้ธนูมาแล้ว
60 seconds left. The ring's very close.
เอาข้างๆก่อนนะเอาข้างๆก่อนนะ โอ้ยเนี่ย
ระยะเราเหรอ
เออเพื่อนผม
ตรงนี้ระวังระ
อยู่แน่
ตรงนี้
บุ้มนะ
ตรงนี้นะตรงนู้น
สวยคู่นี้
แอบหลังหินนี่แอบหลังหินนี่ ไม่มี skill ช่วยไม่มี skill ช่วยแอบหลังหินนี้ได้ไหม
แอบอยู่
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไม่ได้ตรงนั้นมีคู่นึง นี่เดี๋ยวที่พี่ถือพี่
ใจเย็นมันกระโดดไปที่เพื่อนมัน
โดนเผาจะตาย ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง พี่จุดพุไปเรื่อยๆเลย ขอแตะพี่จุดพุไปได้ไหม
ตรงไหน
ตรงกลางตรงกลางที่พี่จุดไฟนั่นน่ะ
โอ้ยระเบิดเต็มเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มองไม่เห็นเลยแป๊บนึงนะ
ครับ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 
เข้ามานี่เข้ามานี่เข้ามานี่
ไอ้จิ้มซ้ายซ้ายเข้าเอาซ้ายก่อน
จะดาวนึง มาเปลี่ยนก้อนเลยไหม ดาวนึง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 
เอาแดง
หมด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 
นี่เนี่ยที่นี่
เออดูแล้ว มีคนมาซ้าย
มันยัดแล้ว
มีคนมา
ที่ซ้ายที่ซ้าย เดินเดิน
กองหมอ จะดาวนึงจะดาวนึงจะดีจะดีตาตะเกียวพี่
โอเคช่วยช่วยช่วยไม่มีกูช่วยคิวหรอก เจ็บเจ็บดูก่อนนะ
ดาวไหม
จะล้ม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 
ดาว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 กูไม่มีเลือดแล้ว
ต้อง
กูไม่มีเกาะแล้ว เอาแล้วก็ตัวนี้
ช่วยช่วยเอาเกาะเกาะเกาะ ตรงไหนมันชุบตรงไหน
ไม่จุบไม่จุบนี่ กูบึ้มนะกูบึ้มนะ โดนก่อนแตกก่อนแตกก่อนแตกก่อน นั่นน่ะ
โอ้โหโอ้โห
นิดเดียว
นิดเดียวจริงผมล้มก่อน มันลุมเอาผมไปสองตัว